จะมีรถนะคะที่ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็เป็นไซส์น่ารักกระทัดรัดนะคะ เหมาะกับการขับในเมืองนะคะ แล้วก็หาที่จอดง่ายมากๆเลยนะคะ ลูกค้าช่องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ ลูกค้าค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 17,399 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าผ่อนน้อยๆสบายๆเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เจอน้องจำก็ต้องเจอรถสวยๆกับทางบอยรถบ้านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะลูกค้าจะมีรถนะคะที่ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็เป็นไซส์น่ารักกระทัดรัดนะคะ เหมาะกับการขับในเมืองนะคะ แล้วก็หาที่จอดง่ายมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ หาเรทผ่อนน้อยๆสบายๆนะคะ ต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะคะ คันนี้ค่ะ Mitsubishi Mirage นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.2 เป็นตัว GLX ปี 2019 ค่ะ เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ลูกค้าแล้วก็มาด้วยสีเทาดำนะคะ ลูกค้าค่อนข้างที่จะดูสวยสปอร์ตเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้รถนะคะ สีที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ ในส่วนความสวยด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ลูกค้าไฟหน้าสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกระจังหน้านะคะ ที่ดีไซน์ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะคะ แล้วก็มีไฟ daytime running light นะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะอยู่ในส่วนของด้านล่างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ความพิเศษของเขานะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยที่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านข้างค่ะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบมาให้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของยางก็จะยังเป็นยางปีใหม่อยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของกระจกตัวนี้จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโคมกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เวลาที่ลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วหรือยังนะคะ ไฟเลี้ยวของเรามีปัญหาหรือเปล่านะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้าด้วยความที่เป็นรถปีใหม่นะลูกค้าความหนึบของประตูนี้อยากจะปิดให้ชมเลยนะคะ ลูกค้าให้ฟังเสียงกันชัดๆเลยนะ เป็นไงลูกค้าบอกเลยว่าประตูยังหนึบนะคะ เพราะว่าใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้แบบรถไว้ใช้งานนะจำต้องแนะนำคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าเพราะรถค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ ไฟหลังลูกค้าค่อนข้างที่จะดูน่ารักกระทัดรัดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะก็ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ ลูกค้าค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะ ในรถไซส์นี้นะลูกค้าแล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากจะแบบบรรทุกของนะคะจำบอกเลยนะว่าจุของได้เยอะในระดับหนึ่งเลยนะคะแล้วก็สามารถพับเบาะแยกได้ด้วยนะคะ เวลาที่เฮ้ยเรามีของในส่วนด้านข้างเนี่ยแล้วมีผู้โดยสารด้านหลังมาด้วยเนี่ยอันนี้สามารถพับเบาะแยกได้นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็ตอบโจทย์ใครหลาย ๆ ท่านมาก ๆเลยนะคะ ในส่วนคันนี้เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงคันนี้อยู่ครบเลยนะคะแต่จอมพาไปชมในส่วนของด้านในนะคะว่ามีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะจำนึกว่าด้านในเนี่ยจะอึดอัดนะลูกค้าแต่พอได้มานั่งแล้วสัมผัสจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะนั่งสะดวกสบายเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก่อนเลยนะคะพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้สามารถรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์แล้วก็ควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์นะคะ ลูกค้าอย่างที่จำแจ้งไปว่ารถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 17,399 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะลูกค้าถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางค่ะลูกค้าจะได้หน้าจอแบบ touch screen มาให้นะคะ เป็นรถไซส์เล็กนะคะ ที่ออปชั่นมาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ใครหลาย ๆ ท่านมาก ๆ เลยนะคะ ในส่วนคันนี้นะคะ ก็จะมีหน้าจอ touch screen มาให้นะคะ ลูกเล่นความบันเทิงอันนี้มาให้ครบแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์แบบ manual อยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดด้วยนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะที่จะซื้อรถให้คุณลูกนะคะ แล้วก็เป็นนักศึกษานะคะ ลูกค้าจำถือว่าตัวนี้เวลาเข้าเกียร์เนี่ยลูกค้าจะได้ไม่หลงเกียร์ผิดนะคะ ในส่วนของตัวนี้ค่ะเบาะลูกค้าตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าแล้วก็เบาะผ้ายังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยช้ำเลยนะคะ ในส่วนของช่องใส่ของก็จะมีที่วางแก้วมาให้ 2 จุดนะคะ แล้วก็ที่ใส่เอกสารมาให้นะคะ ตัวนี้ถือว่าออปชั่นครบจบในคันเดียวเลยนะคะ ในส่วนของราคานะคะเดี๋ยวจะไปบอกในส่วนของด้านหน้าดีกว่านะคะ ในส่วนของระบบ safety ของเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะมีแอร์แบ็กมาให้คู่หน้านะคะ แล้วก็ระบบการลื่นไถลนะคะ ระบบการลื่นไถลนะคะ ตัวนี้จะมีปุ่มกดมาให้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ในส่วนของราคาของเจ้าคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 345,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าผ่อนน้อยๆสบายๆเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านี้เลยนะคะ ลูกค้าตอนนี้ก็กำลังมีเพจระบาดนะคะ เพจปลอมนะคะ ลูกค้าก่อนจะทำธุรการการเงินอะไรนะคะ สามารถตรวจสอบก่อนนะคะ ของเรานะคะมีทั้งหมด 5 เพจนะคะ มีสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็เพจเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็สาขาราชบุรีนะคะ ก่อนจะทำธุรกรรมการเงินเนี่ยให้ลูกค้าได้เช็คก่อนให้ท่วงทีก่อนนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่ตกเป็นของมิจฉาชีพไปนะคะ ลูกค้าในส่วนของคันนี้ นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่อยากจะชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาชมได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะจำประจำอยู่ที่สาขานี้นะคะ สามารถเข้ามาคุยเรื่องเงื่อนไขไฟแนนซ์กันได้นะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะจำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ